ครับได้เห็นภาพจากวิดีโอเมื่อสักครู่แล้วนะครับจะเห็นว่าระบบลำไส้ที่ผมพูดมาแต่ตอนต้นใช่ไหมฮะเป็นแหล่งต้นตอของสะสมเชื้อแบคทีเรียสิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินครับโดยใช้น้ำเป็นตัวล้างสารพิษเพราะน้ำเป็นตัวนำพาสารอาหารทุกชนิดเข้าสู่ร่างกายเพราะนั้นน้ำที่ดีจึงต้องมีโมเลกุลเล็กเพราะเซลล์ของเรา60 ล้านล้านเซลล์และเป็นรูปหกเหลี่ยมเครื่องกรองน้ำเราได้รับการการันตีจากประเทศอังกฤษว่าน้ำโมเลกุลหกเหลี่ยมสถาบันรับรองต่างนั้นวันนี้นะครับผมไม่มีโอกาสที่จะมาเล่าให้ท่านฟังเอาเป็นว่าวันนี้ขอให้ท่านเข้าใจว่าร่างกายต้องการคำว่าด่างมากกว่ากรดแต่วันนี้คนส่วนใหญ่เอากรดเข้าสู่ร่างกายจึงทำให้ด่างนั้นสูญเสียใช่ไหมครับสองร่างกายไม่ต้องการเชื้อแบคทีเรียจากการกินแต่ท่านกำลังสะสมเชื้อแบคทีเรียทำให้เชื้อโรคสูงเข้าสู่กระแสเลือดเลือดเป็นกรดไหมเป็นกรดวันนี้สินค้าของเราไม่ใช่ยารักษาโรคที่ผมพูดไปตอนต้นท่านครับถ้าวันนี้ท่านเอาทีมงานของท่านโดยเริ่มต้นด้วยตัวเองก่อนเข้าเรียนรู้สินค้าให้เยอะๆควบคู่กับเรื่องของแผนรายได้ท่านครับง่ายๆมากแผนรายได้ให้มองแค่3ข้องานของทุกคนอยู่ที่3ข้อคือข้อ1ข้อ2และข้อ3จากนั้นก็สร้างข้อที่4ผมจะพูดเรื่องแผนว่าให้ขายข้อ1ให้ถึงข้อ2ต้องทำข้อ3บริหารข้อ4แล้วจะมีข้อ5ถึงข้อ11จบเรื่องแผนการตลาดลองพูดสิครับให้ขายข้อ1ให้ถึงข้อ2ต้องทำข้อ3บริหารข้อ4และจะมีข้อ5ถึงข้อ11จบแผนการตลาด ง่ายไหม ทีนี้มาดูว่าไอ้ที่มันจะผ่านข้อ2ทำไมก็คือสินค้าคือคะแนนไหม เราก็ต้องตั้งเป้าจะให้ downline ได้ 5,000 กว่าบาทไม่ใช่เอา90 บาทตัวเองอย่าทำเยอะนะทำ300ก็พอเดี๋ยวเดือนหน้าไม่มีปิด ท่านครับไอ้ downline คนใหม่มันใจไฟมันมาไหมมันก็อยากทำทำไมเรามาช่วยเขาสอนสินค้าดิพาลงที่ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายครับ6 คูณ 4 คูณ 4จาก RCD วิมุดาแกจะพาวิ่ง6 คูณ 4 คูณ 4อยากรู้6 คูณ 4คืออะไรตอนเย็นตอนบ่ายนี้นะท่านครับวันนี้เรื่องสินค้าพูดทั้งวันก็ไม่จบ นะฮะเอาไว้โอกาสหน้าผมก็จะพยายามหาสิ่งดีๆมาให้เราฟังอย่าลืมนะต้องฝึกสินค้าไหม